ครับผม สวัสดีครับ ผมบอยสุรพลครับ จาก M Automation System ครับ
ครับผมสันศรีหเดชครับจาก M Automation System เหมือนกันครับ
ครับคุณสารครับ
ครับคุณบอยครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม
อ๋อวันนี้เรามาแนะนำในส่วนของโปรโมชั่นตัวซอฟต์แวร์ SCADA บวกกับตัวคอมพิวเตอร์
ครับ
Workstation นะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นฮอตล่าสุดเพิ่งเราจัดจำหน่ายขึ้นมาเลยนะครับผม
ครับ
ซึ่งในส่วนของตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ
ครับ
เรามาแนะนำในส่วนของบริษัท M Automation สักนิดนึงนะครับผมในส่วนของ
อ่าครับ
M Automation System นะครับ เราทำเกี่ยวกับพวกงาน IoT Solution นะครับ และก็ในส่วนของตัว Smart Factory 4.0 นะครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันอีกทีในส่วนของ EP ถัดไปนะฮะ
สำหรับชุดโปรโมชั่นที่ได้ยินมาว่าราคาดีนะครับแล้วก็สเปคแรงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณบอย
ครับ โอ้โห คุณสารครับบอกได้เลยว่าถ้าเราชอบความร้อนแรงของตัว Workstation เกรดพรีเมียมนะครับ
ครับ
บวกกับตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นโปรแกรม Industrial Grade จริงๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม
ครับผมแล้วสเปคเบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างเช่น CPU เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ตัวนี้นะครับมาพร้อมตัว CPU Xeon นะครับ E Processor เลยนะครับผม มาพร้อมกับตัวบอร์ดที่เป็นบอร์ด Workstation จริงๆนะครับที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมเลยนะครับ
โอ้ครับ
เปิด 24/7 ได้เลยนะครับผม
ครับแล้ว chipset เบื้องต้นคือ Xeon เนาะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นพวกการ์ดจอล่ะครับแรงไหมฮะ
ครับผม จริงๆ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ เราสามารถที่จะอัปเกรดได้เนาะ ตัวนี้มันมีเขาเรียกมีสล็อตเนาะครับ
ครับ
สล็อตสำหรับรองรับตัว NVIDIA Quadro นะครับ แล้วก็ตัว AMD Radeon นะครับอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะอัปเกรดได้
อืมครับผม
ครับผม
แล้วแรมนะครับแรงขนาดไหนครับ
โอ้ตัวนี้มาเป็น DDR4 นะครับ 16 จิกโอ้แรงแน่นอนครับคุณสังเพียงพอกับงาน
16 กิกอ๋อครับผม
Workstation แน่นอนกับงาน Software SCADA แน่นอนครับ
ครับผมแล้วฮาร์ดดิสก์ให้มาเท่าไหร่ครับ
จริงๆ ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ที่แถมมานะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ครับ แถมมาให้อยู่แล้วเป็น
อืม
3.5 นิ้วนะ1เทราไบต์แต่จริงๆแล้วมันสามารถใส่ตัวฮาร์ดดิสก์ที่เป็น
ครับ
M2 ได้ 2 สล็อตนะครับ
โอ้โหเพิ่มได้อีกนะ
ของเพิ่มเติมได้เลยใช่ครับผม
ครับผมโอ้สุดยอดแล้วครับแสดงว่าสเปคพื้นฐานนะพื้นฐานใช่ไหมเริ่มต้นใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเบอร์ basic เลยครับของทาง ASUS ที่แถมมาให้เลยนะครับ แล้วยังไม่เพียงพอนะครับ
ครับ
ในส่วนของพอร์ต Communication เรามีทั้งในส่วนของพอร์ต 232 นะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ต
อ๋อ
รวมทั้งในส่วนของตัว HDMI แล้วก็ Mini HDMI เพิ่มเติมให้กับทางลูกค้าด้วย
ครับ
ซึ่งถ้าลูกค้าเอาไปต่อใช้งานก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทุกอย่างจะเป็นอุปกรณ์เพียงพออยู่แล้วครับผม
ครับเพียงพอนะ โอ้ครับผมโดยเฉพาะถ้าในงานอุตสาหกรรมเนาะมันมีการใช้พอร์ตเนี่ยเยอะมากนะครับ
ครับ
รุ่นนี้ก็ถือว่ามีพอร์ต support ให้เราเพียงพอในการใช้งานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปติดตั้งหรือซื้อหาเพิ่มนะครับผม
ใช่ครับผม ครับผม
โอเคครับแล้วส่วนที่เป็นอะไรนะตัวซอฟต์แวร์นะครับที่ใส่มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ โอ้ ตัวนี้คุณสารถามได้ดีเลยครับคำถามนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นตัวซอฟต์แวร์
ครับ
WebAccess SCADA นะครับ WebAccess SCADA นี่เป็นแบรนด์ของทาง
ครับ
Advantech นะครับ Thailand นะครับ เป็นผู้จัดจำหน่าย
ครับ
ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ จะจำหน่ายมาหลายปีแล้วครับจนเวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชัน 9.0.2 แล้วนะฮะซึ่งในส่วนของโปรโมชั่นที่เราจัดจำหน่ายให้กับทางลูกค้าที่รวมทั้งส่วนของคอมพิวเตอร์และตัว WebAccess SCADA ตัวนี้เรา
ครับ
จัดเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้กับทางลูกค้าเลยนะครับ
อ๋อ ครับแล้วมีแบบเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ
จริงๆในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยราคาเราจะนำเสนอไว้ในเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับผมตาม
อ๋อ โอเคครับ
ที่โชว์หน้าจอนี้เลยนะครับมีทั้งตั้งแต่โปรโมชั่นตั้งแต่75
ครับ
แท็กยัน 1,500 แท็กเลย
โอ้โหสุดยอดครับครับผมถือว่าครบถ้วนนะ
ครับผม ครับ ครับผม
ถ้าไปใช้ในอุตสาหกรรมเราก็ถือว่าพร้อมนะครับนะฮะจัดได้เลยนะครับ
ครับผมยัง
แล้วหมดเขตเมื่อไหร่ครับเนี่ยโปรโมชั่นมันก็ต้องมีสิ้นสุดใช่ไหมครับ
โอ้โหโปรโมชั่นนี้ใช่ครับผมโปรโมชั่นนี้ถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับ
โอเค ครับ
โปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนเมษายนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ยังไม่พอนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้ดู
โอ้สุด
EP นี้นะครับ EP 1 ของโปรโมชั่น WebAccess SCADA และ Workstation นี้เราแถมให้ฟรีเลยนะครับในส่วนของตัว Training Software WebAccess SCADA ออนไลน์นะครับ
โอ้ฟรี training อีกด้วยว่าสุดยอดเลย
ใช่ครับปกติ เราคิดในส่วนของค่าบริการในส่วนของการสอนซอฟต์แวร์อยู่แล้วประมาณ 15,000 บาทนะครับผม
ครับ โอ้ถือว่าฟรี 1,500 15,000
ย้ำว่า 15,000 บาทแต่วันนี้ฟรีครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับให้ติดต่อเข้ามาที่ทาง ด้านล่างของหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ติดต่อติดตามทางฝากช่อง Channel เราด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี EP หน้าด้วยใช่ไหมครับคุณหนัน EP หน้าของ
ครับใช่ครับผม
M Automation
เดี๋ยวเรามี EP ต่อไปอีกนะครับ
ครับโอ้
โอเคครับสุดท้ายนี้นะคุณบอยครับเรามีช่องทางในการติดต่อมาที่เราได้ไงบ้างครับคุณบอย
ครับ โอ้โหมีหลากหลายเส้นทางเลยนะครับที่ทางลูกค้าทั้งในส่วนของตัวใน Facebook นะครับที่เราจะขึ้นหน้าจอในด้านล่างนะครับ
ครับ
ในส่วนของตัว Facebook แล้วก็ในส่วนของตัวเว็บไซต์รวมทั้งในส่วนของตัว Line Application นะครับเราก็มี
ครับ
ให้สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ Connect เข้ามาหาทางบริษัท
ครับผม
M Automation System ได้นะครับผมในส่วนนี้เราก็
ครับ
ขอฝากในส่วนของ EP ต่อไปด้วยนะครับเราจะมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอลูกค้าอีกซึ่งถามว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจแน่นอนใช่ไหมคุณสาร
ครับ รอติดตามนะครับผมเร็วๆนี้นะครับ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่น Channel ของ M Automation System EP
ครับ
1 นี้นะครับคุณสัน
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราทั้งคู่ก็ขออนุญาตลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ